ขอเปิดไมค์สัมภาษณ์พี่ต๋องครับขอสัมภาษณ์พี่ต๋องนะครับคุณคิดว่าคุณจะเข้ามาถึงรอบนี้ไหมครับพี่ต๋อง
ได้เลย ฟุก
<laughs> ฟุกฟุกฟุก
อยู่ที่จังหวะ จังหวะ
โอ้โหแชมป์รอบแชมป์คนที่แล้วก็บอกฟุกแชมป์คนนี้ก็อ้าวขออย่าเราจะพูดแชมป์ได้ไม่เต็มปากเราต้องเปิดไมค์ให้
อาจจะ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 
คุณเต๋าพูดหน่อยครับ
ลองแชมป์แล้วจานเต๋าให้จานเต๋าเลย
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
เฮ้ย
ว่าที่แชมเปี้ยนครับ นักสู้ครับ
เฮ้ย
โอเค
อันนี้ผมก็ไม่อยากจะขิงจะคุยอะไรนะครับ เตรียมตัวไว้ให้ดีครับเตรียมตัวไว้ให้ดี
เห็นจานเต๋าก็แสบตาแล้วชุดบอกเก้าเนี่ย
<laughs>
ขอบคุณครับ
เร็วเลยเร็วเลย
โอเคนะครับ คู่นี้ใครจะได้เป็นแชมป์นะครับสู้ให้เต็มที่นะครับอย่าลืมนะครับว่าที่หนึ่ง รางวัล 100M กับ500 point นะครับที่สองได้300 บาท เราอย่าเอาแค่300นะ ขอให้ทั้งคู่สู้กันแบบเต็มที่นะครับ500 point นี่ก็โอ้โห เยอะอยู่นะครับ 100M นี่ก็เยอะเลยนะครับ
แม่งพอกันเลย 500 point กับ
เรา ชิง
โอเคนะครับ
300 บาท
ที่สามก่อนไหม น่าจะชิงที่สามก่อนไม่ใช่เหรอ
ใช่เราก็
ไม่ใช่ครับอันนี้ชิงที่หนึ่งแล้ว
ต่อยนี่ไปก่อน
ที่สามไม่มี
อันนี้ชิงที่หนึ่งแล้วพี่ต๋อง อันนี้พี่ชิงที่หนึ่งแล้วนะพี่รู้ตัวไหม
อ๋อ
โอเคนะครับถ้าทั้งคู่พร้อมแล้ว
ไม่ต้องชิงที่สามก่อนไงครับ
ที่สามก็
อยู่ไร
อันนี้
ตะบูมไง
อ๋อ
สามผู้ชนะ3 ใน 5นะครับ
เราต่อย ต่อยไม่โดน
โอเคครั้งแรกพร้อมแล้วถ้าทั้งคู่พร้อมแล้วกดเริ่มได้เลยนะครับ
มันต่องมาแรงนะเนี่ย
เออ
เตรียม buff ให้พร้อมนะครับยูไลท์เตรียม
ฮะ
buff ให้พร้อมนะครับ
ดูสไลด์ไปทีสไลด์ไปทีนี่อ่ะเป็นไงอ่ะ
อ้าว ทำอะไรอ่ะ แข่งอีกรอบเหรอ
โอเค เตรียม buff ให้พร้อมนะครับ
แอบแอบแอบไว้ก่อน
ใช่ใช่พี่เต่าชิงแชมป์แล้ว ชิงแชมป์กับพี่ต๋องเนี่ย
เอา เลยเหรอ เอากำลังไปล้างตูดพี่เลยว่ะ
ใช่ใช่พร้อมยังอ่ะ
เหมือนเน่เน่เดี๋ยวล้างตูดให้เน่เน่
รอบนี้มันต้องวิ่งวนแล้วจาน
เอาแล้วจังหวะนี้
โอเคถ้าทั้งคู่พร้อมแล้วมายืนข้างหน้าได้เลยนะครับ คู่นี้เป็นคู่ชิงแชมป์พี่บุ๋ยว่าใครชนะคู่นี้เพราะว่าฟอร์มที่ผ่านมาโอ้โห
ผมดูแล้วน่าจะเป็น น่าจะเป็นแมนซัมนะฮะแต่ว่า <laughs> มันเป็นไปไม่ได้แล้ว
แมนโอ้ยแมนซ้ำตัดทิ้งไปเลยตัดทิ้งไปเลยตัวนี้
โอ้ตายแล้ว
เราไม่พูดถึงนะครับ <laughs> ตกตั้งแต่รอบแรกแล้ว
เอาแล้วครับจังหวะนี้ของตีลังกาหลังใส่ครับผมหัวเข้าแล้วก็จึ๊กเข้าไปอีกทีหนึ่งไม่จึ๊กครับจังหวะนี้ใส่ skill อย่างต่อเนื่องครับไม่มี skill ตัดกันแล้วตีลังกาใส่กันครับผมจังหวะนี้จัน
ออกไม่อยู่นะ
ฉีดเข้ามาต่างคนต่างตัดครับผมจังหวะนี้ใครจะใส่ skill ได้ก่อนครับ
อืมโคตรแรง
เรียบร้อยจันต๋องนำไปหนึ่งราวแล้วนะครับผม
การต่อมาแรง
อ้าวโอ้ย อ้าวพี่เต๋า <laughs> พี่เต๋า
นี่เราไปเจอที่ที่แรงมันหักมันจับไปสัก
อย่าลืมนะเรามีโอกาสแก้มือนะครับ 3ใน 5 นะ3 ใน5นะ
เลย
เรามีโอกาสแก้มืออีก
เอาละครับจังหวะนี้
เจอ
สองรอบ รอบแรกพี่ต๋องเป็นฝ่ายชนะนะครับ
ระหว่าง เอาแล้วครับจังหวะนี้ไม่รอช้าครับผมราวสอง
เอาเลยเหรออาจารย์
ทำไมอย่างนี้
มันไง
เอาเลยเหรอ แสบตาเมื่อกี้น่ะ
อืม
แป๊บนึง
เมื่อกี้ได้ buff เมื่อกี้ buff เขียวมีแล้วใช่ไหมโอเค
มี
ถ้าทั้งคู่พร้อมแล้วสามารถเริ่มได้เลยนะครับรอบที่สอง ตอนนี้คุณต๋องนำอยู่1-0นะครับ อ้าวคุณต๋องวิ่งแล้วโอ้โห
ครับต่างคนต่างวแล้วต่างวิ่งตามล้างตัวแล้วจังหวะนี้เอาแล้วจังหวะนี้ไม่มีใครยอมใครครับผมหวดเข้าไปแล้วหวดเข้าไปแล้วจังหวะนี้ตีลังกาใส่ใครจะชนะครับผมเอาแล้วต่างคนต่างใส่ skill ใส่ครับตอนนี้ตีลังกา
โอ้ยชนะเตาชนะ
เอาละครับกลับมา1-1นะฮะจังหวะนี้กลับมา 1-1 แล้วครับ
สูสีว่ะ
บอกให้ไปดูร้านเลย
ผม
นะไอ้ลายเด้ง
ไปดูร้านเนี่ย
เอาไหมเอาไหม
อีกนัดหนึ่งอีกนัดอีกเท่าไหร่1-1ใช่ไหมเนี่ย3 ใน 5
อืม
แป๊บนึงแป๊บนึง
ว่า
ปิดเฟซเด้ง
ร้านดิ
คุณต่อเออคุณเต่าคุณทำอะไรมาเนี่ยทำไมคุณถึงพลิกเกมได้
อ่ะโอเค
ผมลืมใส่ชุดมาสคอตครับ
ไอ้ ตะบุยขยับหน่อยดิบางจอ
อ๋อ
จะมาดวลอะไรผมเนี่ยไม่เกี่ยวกัน รสชาติเป็นยังไงไม่รู้อันนี้
ตอนนี้เสมอ1-1โอ้โหคู่ชิงแชมป์
เออ
โอ้
สูสีมากเลยครับเอาเปิดกันแล้ว
ใส่บัว
เต่าชนะว่ะ
เฮ้ย
เอ้ยมันไม่เอาไหมมันไม่ได้บัฟเขียวเมื่อกี้เนี่ยบัฟเขียวหมด
มันโถเอ้ย
ไม่
ใช่ไหม
กูว่าเอากรรมการไปเก็บก่อน
เพราะมันเร็วเกินอ่ะ
กูว่าเอากรรมการไปเก็บก่อน
เอาไหมเอาไหมบัฟเขียวมันหมดเมื่อกี้ เอาไหมนะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่มีเดี๋ยว
เออเมื่อกี้นี่ไม่มีบัฟเขียว ลืม
อยาก จะแซงหน่อย โอเค พร้อมเราเริ่มได้เลยนะครับ
นะครับ
พี่บุ๋ยขอภาคมันๆหน่อยนะผู้ชิงแชมป์แล้วนะพี่บุ๋ย
ไม่ยอมแพ้ไม่ไว้ใจครับแล้ว จังหวะนี้อยู่ร้านขวด
เอาดีเดียวเอาดี
จานเสาที่ ดูครับดูครับเลือดสูสีครับเลือดสูสีแล้วเรียบร้อย
เอ้ยนิด เอ้ ย
จานเต๋านำอยู่2-1ครับผม
โอ้ย จานเต๋าอีกรอบเดียวจานเต๋าก็จะได้ชิงแชมป์แล้วนะจานเต๋าเอ้ยจานเต๋าก็จะได้เป็นแชมป์แล้ว
สูสีครับสูสีครับ
คุณต๋องคุณต้องแก้สถานการณ์ หน่อยแล้วตอนนี้
วิ่งหนีก่อน
500
วิ่งหนีก่อน
point กับ 100M นะคุณต๋อง
เอาแล้ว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 
ทีเดียวทีเดียว
buff เขียวไม่ขึ้น buff เขียวจะขึ้นเอาใหม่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  buff เขียวเพิ่งจะขึ้นเอาใหม่
เหรอ ใช่เหรอ
เอาใหม่เอาใหม่ buff เขียวเพิ่งจะขึ้นเอาใหม่
ตีไม่เข้าอ่ะ
เมื่อกี้ buff เขียวไม่ขึ้นเลยผมดูอยู่เนี่ย
รอบสุดท้ายแล้วนะใครชนะได้เป็นแชมป์นะ งัดมาให้หมดนะ skill ตรง skill ตัด skill โล บะ
เมื่อกี้เอาใหม่ใช่ไหม
ไอมอนรู้ป่าวว่าตัวแมนซัมพี่แพ้เพราะอะไร รู้ป่ะตัวแมนซัมพี่แพ้เพราะอะไร
ใช่พี่เมื่อกี้เอาใหม่พี่
ใช่ใช่
เพราะไม่มี skill ตัด
แต่พอ
ตัวนี้ก็ไม่ได้เรียน skill ตัด skill
เอา
โอ้โหเยอะแยะเลย
เท่าไหร่นะ
skill ตัดอะ
เฉียวได้หมดนะเอาใหม่เอาใหม่นะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วจานเต๋าจานเต๋าจะได้เป็นแชมป์หรือไม่จานเต๋าจะได้เป็นแชมป์หรือไม่จังหวะนี้
เน็ต เน็ตกรรมการไม่ดี
เออ
หวดเข้าไปหวดเข้าไปเอ้ยจะเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยจานเต๋าเอาไปกินแล้ว
เอออุ้ย <laughs>
เรียบร้
เออยันถ่ายแชมป์เฉย
อย
ยอมรับยอมรับจานโต
นี่
ถึกมากเลย
คารวะองค์เต๋าเลย
เออนี่ต้องยกให้เขา
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ๆครับ
นี่
ขอเชิญแชมป์หน่อยครับขอเชิญแชมป์หน่อยครับ
ครับผม
รอบที่แล้วเขาก็มาชิงรางวัลเกมซ่อนแอบผมไปรอบนี้เขามาชิงรางวัลผมไปอีก
วันนี้ผม วันนี้ผมตั้งใจมาเอาแชมป์ครับวันนี้ผมก็เลยตั้งใจมาก
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห